มาพอกับห้อยสมห้อยสมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ได้มาคว้านึงวันนี้
แม่นจ้าแม่น
เอามาเล่าประวัติให้ฟังดู
อันประวัติ
ประวัติตัวนี้
อันนี้คือแม่ทวน
เป็นญาติเนี่ย
อันนี้แม่ทวน
แม่ทอนแม่เข้า
แม่เก้า
เป็นไทกี้
จ้า
ตอนนี้สถานะเขาเป็นไงเนี่ย
ตอนนี้ท้องได้7 เดือนแม่เนี่ย
มีลูกอีกแล้ว
เริ่มมาได้7 เดือน
บัดนี้ตัวนี้มีลูก7 เดือนเป็นแม่ใหญ่
อ่าฮะ เป็นแม่ยาย
บัดนี้ลูกสาว
อันนี้ ลูกสาวตัวแรก
ตัวแรกเนี่ย
ลูกสาวตัวแรก
โอ้ลูกสาวเราเนี่ยลูกสาวตัวเนี้ย
ลูกสาวตัวนี้จ้ะแล้วก็ตัวนี้มีลูกติดมาตัวนึงคือตัวนี้
ใจ เอาลูกสาวเราได้หลานแล้วหลานคือตัวนี้เอาเบิ่งหลานเรา
เราได้หลานแล้วตัวนี้ค่ะ เป็นหัวลูกตัวแรกไง
โอ้อันนี้หลานของลูกตัวแรกหลานเราหลานของแม่ย่านั่นน่ะ
แม่
อันนี้ลูกสาวเราอีกคนนึงเดียลูกสาวกลางเดีย
อันนี้ลูกสาวตัวนี้
ลูกสาวกลาง
ต่อจากตัวนี้เนี่ย
ลูกสาวกลางแล้ว
แล้วก็มีตัวผู้อีกตัวนึงเขาบ่ให้มา
มีลูกสายลายอีกตัวนึงเขาบอกให้มาโอ้เอา
แต่นี่มันได้4 เดือนนะอีเนี่ย
ตัวไหน
เนี่ยอีทำได้3-4 เดือนนี่แหละประมาณเนี้ย
ลูก สาวกลางเนี่ย
จ้า
โอ้เบิ้งกว่าไทยตัวนี้ครับเอาเนี่ยครับเนี่ยไทกี้เบิ้งนะพี่น้อง เอาเสียงดังๆทีละผมบอกดังๆไทกี้เอาเบิ้งดูละหันมาดู
อ่าฮะ โอ้
อันยายอันไหนดูยายหันมาดูยาย
ดกบ่โซซะนะ
<laughs> ยาย โอ้ยายเลยเนี่ย
แล้วเป็นว่าที่บ่โซมากเลย
อันนี้เราจากปีแล้ว
อ้าว บ่รู้
ว่าวันจากปีเนี่ยแต่พอ6 ปียัง
ที่ประมาณนี้บ่ประมาณนี้แหละประมาณเพราะว่าไม่ให้ลูกพี่เด้
6 ปีได้จากตัวเนี่ยได้3 ตัว
สี่
4 ตัว
ขาท้อง
แต่เราตัวที่ใหญ่อีกได้มั้ยเนาะ
แมน
โอ้รอบปีละตัว
น่าจะปีละตัวเพราะว่าของแท้แน่นอน
ของแท้ นี่ครับไทกี้ครับนี่เบิ้งนะครับคุณยาย
ประมาณนี้แหละ
อันนี้คุณยายครับอันนี้ลูกสาวใหญ่เนี่ยครับลูกสาวใหญ่เรา
ลูกสาวใช้ได้ล้าน
ลูกสาวใหญ่อันนี้หลานเราอ่ะเนี่ยอันนี้ลูกสาวกลางลูกสาวกลางเราก็มีลูกอีกแล้วมีลูกสายหลาเขาว่าให้มาพี่น้อง <laughs> ขวาดึงเอาวาราคาสิเนี่ยขวาตัวไหน
อ้าวยกลำรถน่ะอะไรจะรู้
เอายกขวาเนี่ยขวาตัวไหน
32ยกทั้งลำน่ะ
โอ้ขวาเนี่ย32,000ผู้ใดอยากได้พี่น้องเอ้ยเอาไปปล่อยไว้คอกเด้อยายแล้วก็มีทองอีกแล้ว
ท้องแล้ว
มันจากหนังเนี่ยมัน4 ตัวกับอีกสองหัวใจในท้องเดียว
สี่ตัว แมนค่ะแมน
โอ้เป็น6 4 ตัวสองหัวใจแล้วเป็น6เนาะเป็น6 หัวใจเนาะห้อยสมเนาะ
จ้า จ้าแมน
เอาเปิดราคา
อ้าว ว่าไว้32ต่อได้
32,000ต่อได้เนาะเอาบอกเบอร์
จ้า 0958753637ห้อยสม
เอาเนี่ยห้อยสมครับเอาเนี่ยมาเบิ่งคุณยายเนี่ยเอา <laughs>
โอ้แต่ว่าเป็นวัวที่บโซมากเลย
คุณยายเราก็ยังเต็มคือเก่าอยู่ เอาเนี่ยครับเบิ้งทางหลังเบิ้งทางหลังเด้อคุณยายเนี่ยบ่เป็นยายธรรมดานะยายเต็มปูรูด้วยเนี่ยครับเราคือกินยาดีเนาะ
เอาเบิ้งรถ ว่ามันไม่ได้โซ
กินยาดีเนาะ อันนี้ลูกสาวยายเราเนี่ยอันนี้ลูกสาวกลาง
ว่ารุ่นนี้ยาบ่ดีก็กินพี่
อ๋อมีก็ได้กินเบิร์ด
บ่เป็นกินยาดีอย่างเดียวเถอะยายังก็กินเบิด
ถ้าเบิ้งลูกมันดูละมันจ้อยกันถึงลูกเบิ้งลูกมันดูว่านมดีไปให้
เอา เพีย อันนี้เราเพราะตอนนี้เรามีลูกอยู่เนี่ยเราพอเราอันนั้นจะน้อยอยู่
หมื่นพันนะ หมื่นนึงอ่ะหมื่นขาดทุน
ไป
ตัวไหนหมื่นนึงก็
ตัวไหน เอาขายเลยขายเลย
นี่กับแม่ลูกเนี่ยแม่ลูกไม่พ่อมันลูก
เอาเนี่ยครับเนี่ย
เรียกมากับมือ
แม่ลูกตัวไหนลูกตัวผู้
ห้อง
ลูกตัวแม่
เนี่ยลูกมันตัวเนี้ย
12 จะเอา1,500
เอาขายแล้วเท่าให้สม เอาให้แว่นมาเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับให้แว่นได้มาอย่างมือเนี่ยเอา
เงินเราจะไปไหนแล้วขาดทุน
ได้
ครัวคือเพื่อนบ่
นะมันซื้อมาหมื่นพันโลเลยตีออกมา
มาสองลาย
สองลายอันนี้ก็ไทยกันด้วยเนี่ย
แล้วเราให้หมื่น
จะเทิร์นแล้วครับจะเทิร์นแล้ว
วันนี้สายไทยด้วยเนี่ยสายไทยสายกระเทินเอาเบื้องเขาด้วยเนี่ยก็ได้อันนี้
อยากขาดทุน
เขาบ่สนจริงเนี่ย บ่สนเขาจริงเนี่ยเขาง้อไปทางอื่น เอาเท่าไหร่เนี่ยห้อยตัวเนี่ย
ตัวนี้ห้องไว้8,500ครับ
8,500บ่ถึงหมื่น
บ่
มันเป็นมีลูกกี่เต้ายังเนี่ย
โอ้ยขายลูกออกไปเมื่อวานเลยครับ
เจ๊ลูกถูกตัวแม่
ลูกคู่ครับ
ลูกที่เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ3 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนี่แหละ
8,500
ครับ
ตัวพุ่นเด้ตัวใหญ่ๆพุ่นเด้พุ่นล่ะผู้สาวพุ่น
ตัวนั้นห้องไว้13,500ครับ
13,500ห้องไว้อ๋อ เอาบอกเบอร์ ครับ ครับ
096-892-0849 ครับ
ครับหอยแบนเนาะเอา
ถามว่าอยากขายบอกก็ไม่ได้ว่าอยากขายก็รอกันเยอะ
คำแรกเจ้าของก็จะไปเจ้ามือหนึ่งล้านนี่ก็ได้
บอกมันเป็นง้อฝูงง้อชุดด้วย
มาสุดตัวเขายกหมาแล้วเขาก็มาตีเอาจนตัว
ง้อชุดด้วย ของห้องรวมเลยด้วย
เอาห้องหลวมเขาก็มาแยกเอา
ของห้อง15คนนี้นะ
นั่นแหละ
จะให้รอดมืออยู่ของมันก็ไม่ได้ของเขา
ให้เขารอดเงินเขาว่าไงผู้บ่มีเงินหมาบ่เขาถาม
เออ
นี่แหละ เออ
ไอ้รอดมือมีเงิน
ให้เขา8,000น่ะเขาถามว่าบ่มีเงินเจ๊
นี่ครับมาเบิ่งของพ่อมัน เราได้มาสองตัวเดี๋ยวอยู่ถามราคาเราให้นะครับเนี่ย ผู้น้อย ผู้น้อยสองตัว
ติดมือมาหลายคน อะไรแมวได้ยังมา
ผมมีครับ ประมาณนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้มาสองตัวเนาะพ่อหมานเมื่อเนี่ย
ครับได้มาสองตัว สองหนุ่ม
ผู้น้อย
ครับ
ยกคู่เลยเนาะพ่อ
แม่นครับ
เท่าไหร่คู่เนี่ยพ่อ
คู่นี้ผมมาเดียว15,000นะครับ
15,000ตกตัวละ7,500เนาะต่อได้อีกอยู่เนาะ
ได้ครับ
สีสะอาดดีจังเนาะอย่ามงๆอยู่
สีสะอาดดีหน้าตาสวยดีครับ
หน้าตารอตะปู เอาพ่อบอกเบอร์ได้ไหมเอาเบอร์มา
ได้ครับ
คือเอามาหน่อยเถอะพ่อ มันบ่มีงัวจริงเด้
มันเนี่ยอยู่ตรงน้ากี่คันลงไปออกฝนตกทางมันบ่ดีกันเลย
โอ้ อยู่ในคอกเลยวะเดีย เนี่ยครับเบอร์ของพ่อมัน 0972389252 กับ 0967573435เอาประมาณครับ
เบอร์ใต้เบอร์ที่มีไล่จากเบื้องอยู่บ้าน
จากเบื้องลายอยู่บ้านก็มีอีกหลายตัวอยู่โทรหาเราครับแล้วก็ให้เรา ส่งไลน์ให้เบื้องว่า
ตรงไล่
เรามีงอตัวใดน้ำแน่ครับแบบไหนร้อยใด
เบอร์ใต้แต่ที่มีไล่ครับ
เบอร์ใต้มีลายครับอ๋อนี่ครับรถนี่ก็รออยู่ของเรามาให้เบื้องเนี่ยครับ นี่ก็หล่อได้เนี่ย นางดีด้วยเนี่ย ผู้หล่อผู้หล่อจักเดือนละเฮ้ยนี่พ่อหมาน พอ6 เดือนได้บ่
แม่นครับ ประมาณนี้ครับ 6 7 เดือน
6 เดือนกว่าๆนี่เนาะตัวนั้นที่แก่ค่อยน้อยนึงใช่ไหม 7 เดือนได้แล้ว
แม่นครับ แก่กว่า
นี่ฉ่ำดีทั้งหนังมันนะ นั่นแหละ ฉ่ำดีฉ่ำดี เอาครับโทรหาเราเด้อครับเด้อนี่ ให้เราไปส่งให้ก็ได้คันบ่ไกลอ่ะ ราคาเนี่ย เอาประมาณขอบคุณครับผม
ครับผม
เอาครับไทยบรรยากาศวันนี้งัวมาบ่หลายครับก็มีไทยบ้านออกมาหาซื้ออยู่หัดบ่มีงัวให้ซื้อ มีแต่รถเป่า <laughs> มีแต่รถเป่าไปเนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นมาหางัวผู
ได้มาง่ายมาอย่างบ่
ครับเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านนาฝายไว้ส่ำนี้นะพี่น้องงัวมาบ่หลายครับมื้อนี้มีแต่รถเป่า ก็ได้ขายกันอยู่ครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำวันนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ